สวัสดี
แป๊บนึง
กดเพลงมา สวัสดี
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เพลงมันมา เพลงหายให้แจ้งความเพลงหาย
ไม่ไง
เต้นพร้อมกันเต้นพร้อมกัน
เออไปพร้อมกัน
พร้อมกันมันค่อยเป็นตะเบิ้ง
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใจมัวยิ้มย่อง
ไอ้ป้องเต้นแบบมีชีวิตชีวาหน่อย
ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใจมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30
ที่เต้นอยู่ตรงลานอันนั้นน่ะโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กอยู่
31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใจมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใจมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพล
เอาสีกล้องอยู่ใส่
ง บรรเลงแล้วท่อง
กล้องมันลูกเอาไว้ตรงไหนเนี่ย
ใจมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18
กล้อง
กล้องถ่ายรูปอะ
6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61 เป็น 66 62เป็น
มันเอาไว้ตรงไหนของ ประเทศ มันเต้นนั้นได้มันเอาเบิดสุยางหน่อยเชียงเบิด ที่เขาสั่งไปยังเนี่ยสี่ แม่เราก็
สูตรคูณเพลินเพลง
72
เชียงเต็มก็ถึงสองเชียง
บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
ทายไปแม่เบิ้ง
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90
แม่อยากเห็น
91เป็น99 92เป็น108
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 40 41 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 90 91 10เป็น110
ข้าวหอม
11 11 121 11 12 132
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 108 2 10 120 12 11 132 2 12
ข้าวหอมเตรียมกดผิด
สูตรคูณเพลินเพล
144
งบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม